เสร็จแล้วจ้าทอดมันปลา ปลาแซลมอนเนาะจ้ะเนาะ ไม่ผสมแป้งเลย ใส่แต่ไข่หนึ่งฟอง ตามพี่แบมไปดูวิธีทำกันได้เลยค่ะ น่าอร่อยไหมคะ ดูสิคะ มาแล้วค่ะ มาเจอกับพี่บ๋อมแบ๋ม วันนี้พี่บ๋อมแบ๋มจะพามาทำ ทอดมันปลาทะเล หรือปลาแซลมอนเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเราไม่มีปลากายเราอยู่เมืองนอก เราใช้ปลาอื่นได้ไหม หรือเราอยู่ต่างจังหวัดเฮาบ่มีปลากายเฮาสิใส่ปลาอื่นได้บ่ ก็น่าจะได้นะ เรามาลองกันดูเนาะขอให้ปลานั้นมันเป็นมันมีความเหนียวนุ่ม หรือไม่เราก็ใส่อกไก่ไปหน่อยนึงเหมือนพี่แบมทำลูกชิ้นนั่นแหละจ้ะแต่สูตรนี้จะไม่ใส่อกไก่ไม่ใส่เนื้อหมู เป็นปลาล้วนๆปลาแซลมอนกับปลาทะเล ปลาแซลมอนมันก็เป็นปลาทะเลอยู่แล้วเนาะจ้ะเนาะปลาน้ำจืดหรือปลาทะเลนี่แหละ พี่แบมซื้อมาทำลูกชิ้น มันไม่เป็นลูกชิ้นก็เลยเก็บใส่ช่องฟรีซไว้เพื่อที่จะทำ ทอดมันไว้ให้ลูกกับแฟนกิน ถ้าเราอยู่เมืองนอกเราไม่มีถั่วฝักยาวนะคะ เราก็เอาถั่วนี่ก็ได้ค่ะ ถั่วแขกของฝรั่งนี่แหละค่ะ พี่แบมก็ใช้นี่ประจำแต่เผอิญว่าวันนั้นไปไปร้านไทยมันมีถั่วฝักยาว ก็ใช้ถั่วฝักยาว ก็มีต้นหอม ต้นหอมผักชีถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่เพราะพี่แบมใส่เพื่อดับกลิ่นคาวนะจ๊ะเนาะแล้วก็มีใบมะกรูดหั่นฝอย แล้วก็มีพริกแกงแดง ถ้าไม่มีก็ตำเองนะจ๊ะ แล้วก็ไข่หนึ่งฟองนะจ๊ะ มีแค่นี้แหละค่ะ แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบ หรือใครคิดว่า ปลามันมีความคาวแล้วก็ตำรากผักชีกระเทียมใส่ด้วยจ้ะ รากผักชีกระเทียมแล้วก็ตำให้มันละเอียดแล้วค่อยใส่เวลาปั่นปลานะจ๊ะเนาะปลาพี่แบมจะพาไปเอาปลาไปปั่นกันจ้ะ มาเด้อมาเบิงพี่แบมปั่นปลา ตามพี่แบมมาค่ะ เอาละค่ะเฮากับเตรียมเครื่องปั่นละเด้อจ้า พี่แบมจะใช้เครื่องปั่นเล็กนะคะ เพราะว่าพี่แบมใช้ปลาปริมาณไม่เยอะ ก็จะใส่ปลาลงไป เอาปลาลงไปปั่นนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวพี่แบมก็จะปั่นปลานะคะ เครื่องปั่นอันนี้นานมากเลยค่ะ หลายปีมากเลย สิบเอ็ดปีที่แล้วนะจ๊ะ พี่แบมซื้อมาไว้ปั่น ปั่นพวกเครื่องแกงเนาะจ๊ะเนาะ ก็จะปั่นนะคะ ปั่นจนละเอียดเด้อจ้ะเด้อ ขอตัวปั่นก่อนนะคะ ปั่นประมาณห้าถึงสิบนาทีนั่นแหละจ้ะ เราก็มาดูกันนะคะว่า มันจะโอไหม ปลาก็น่าจะเข้ากันนะจ๊ะเนาะ พี่แบมไม่ไม่ใส่ถุงมือนะคะ ใครอยากคอมเมนต์ใครอยากคอมเมนต์มาว่าพี่แบมนะคะเพราะว่าพี่แบมทำกินเองค่ะ พี่แบมว่าน่าจะโอแล้วนะคะ แล้วพี่แบมจะเอาปลาใส่ ใส่ถ้วยชามใหญ่เด้อจ้ะเด้อขออนุญาตก่อนนะคะขอตัวก่อนนะคะแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วค่ะปลาปั่นของเราพี่แบมก็จะมาใส่อะไร ใส่ถั่วฝักยาวไปนะคะ ใส่ถั่วฝักยาว แล้วก็ต้นหอมพี่แบมบ่มีผักซี่กับบ่ใส่ ใบมะกรูดค่ะใบมะกรูด สดต้องเป็นใบมะกรูดสดนะคะถึงจะหอม พริกแกงพริกแกงพี่แบมใส่ไม่เยอะเพราะลูกไม่ชอบกิน ไข่ไก่ไปหนึ่งฟอง ลูกชายเป็นอะไรที่ไม่ชอบกินพริกแกงค่ะ แล้วพี่แบมก็จะมาใส่อะไร ใส่กระเทียม กระเทียมป่นผงกระเทียมอะจ้ะ แล้วก็มีพริกไทย ไปน้อยหนึ่ง ดับกลิ่นคาว ใส่ชูรสนะจ๊ะเนาะ ใส่ชูรสไปน้อยหนึ่ง ใส่ชูรสไปน้อยหนึ่งแล้วก็ใส่ รสดีไปหน่อยหนึ่งค่ะ นี่เสร็จแล้วค่ะ ลืมลืมเกลือค่ะใส่เกลือนะคะ พี่แบบก็จะใส่เกลือไปหน่อยนึง อย่าใส่เยอะเดี๋ยวมันเค็มนะจ๊ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวพี่แบมก็จะคนแล้วนะคะ ขออนุญาตคนก่อนเด้อจ้า คนเสร็จแล้วเราเอาไปทอดกันนะคะเนาะ ว่ามันจะออกมาเป็นไหม ทำลาบก็ได้จ้ะปลาเนี่ย ถ้าไม่มีพริกแกงก็ตามเอาเด้อจ้ะตามเอา มันอาจจะไม่เหลืองสวยเพราะว่าพี่แบงใส่พริกแกง นิดเดียวจ้ะ ใส่ให้แค่มีสีแค่นั้นแหละ แล้วก็ชิมด้วยนะจ๊ะชิม ชิมตามรสชาติเข้ามากินนะจ๊ะ ไม่ต้องใส่อะไรนะคะไม่ต้องใส่แป้งอะไรทั้งสิ้น เดี๋ยวพี่แบมขอตัว คนก่อนเด้อจ้ะเดี๋ยวคลิปจะยาวไปเนาะจ้ะเนาะ เสร็จแล้วค่ะทอดมันแล้วก็ เราไอ้นี่แป้งได้ที่แล้วนะจ๊ะเนาะ แบมก็จะปั้นก้อนเนาะ เอาทอดมันปลาเราลงไปทอดเลย ดูซิว่ามันจะเป็นทอดมันไหม โดยที่ไม่ต้องใส่แป้งอะไรทั้งสิ้นนะจ๊ะเนาะ ไฟจะแรงไปไหมคะ มันจะ มันอาจจะไม่ฟูเหมือนปลากายเนาะ ว่าไหมจ๊ะ ไฟก็อย่าแรงไปอย่าอ่อนไปนะจ๊ะ น้ำมันพี่แบมก็ใช้น้ำมัน ผัดข้าวนี่แหละจ้ะ ทอด สีอาจจะไม่สวยนะพี่แกงไม่พี่แกงใส่ไม่เยอะ ไอซีเฮดเป็นก้อนก็ได้จะเป็นแผ่นก็ได้ หม้ออันนี้พี่แบมซื้อมาจากร้านมือสองนะจ๊ะเนาะไว้ ซื้อมาไว้ทอด ของโดยเฉพาะเลย และตะหลิวอันนี้ตั้งแต่สามีคนแรกนะจ๊ะ สามีคนแรกพี่บอมแบม สมบัติแก มรดกตกทอดไว้ให้ ไฟไฟจะอ่อนไปรู้สึกว่า โอ้ยเป็นอยู่จ้าเป็นอยู่ด้วยจ้า เพราะว่าน่าจะเป็นที่เป็นปลาแซลมอนเนาะ ปลาแซลมอนเขาน่าจะเกาะ แล้วอาจจะเป็นที่ไข่ด้วย ฟูอยู่นะคะเห็นไหมคะ รู้สึกว่า ชุดแรกของเราเนี่ยค่ะจะหนาไปนะ เสร็จแล้วค่ะพี่แบมว่า มันน่าจะหนาไป เพราะว่าพี่แบม ปั้นแป้งหนาไปไอ้ปั้นเนื้อปลา เสร็จแล้วนะคะชุดแรก เหลือไม่กี่ชิ้นแล้วนะคะใกล้ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ จะเอาให้ดูนะคะพี่แบมจะเอาให้ดู น่าอร่อยไหมคะ มันไม่ใช่ปลาสวาย มันไม่ใช่ปลากรายนะจ๊ะเนาะ มันก็เลย มันก็ฟูนะคะ แต่มัน มันก็เลยแบบว่า บอกเหมือนจะบอเด้ง แต่ว่ามันก็ฟูอ่ะ แต่มันก็จะเป็นก้อนนะคะ เพราะว่า ลูกชายเขาไม่ชอบกิน ลูกชายเขาบ่มากินปลาสวายนะจ๊ะ เขาบ่มากินพี่แบมเลยลองเอาปลาอื่นเฮ็ด แต่ว่าเขาจะชอบปลาแซลมอน ไม่ใช่หรอกค่ะ ปลามันปลาอะไรที่มันเหลืออยู่ในตู้เย็นในช่องฟรีซนะจ๊ะ ก็ไม่อยากซื้อเนาะ ช่วงนี้ประหยัดได้ก็ประหยัดนะจ๊ะเนาะ เสร็จแล้วนะคะ ในที่สุดเราก็ประสบความสำเร็จแล้วนะคะ เบิ่งดูจ้ะเพียแบมจะกินให้เบิ่งแล้วจ้ะ อู้อืมนุ่มมากเลยจ้ะ รู้จ้ะ อืมกินจนอิ่มรสน้ำจิ้ม น้ำยาขนมจีนนะจ๊ะเนาะอืมกับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมพี่แบมจนจบนะจ๊ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการรับชมนะคะ ติชมเข้ามาได้นะจ๊ะเด้อ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเดี๋ยวพี่แบมเข้ามาตอบคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Of it in the ancient Jewish
ทอด มันปลา เอ้ย ทอดมันปลากระเซ็ตแล้วเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวพี่แบมสิชิมให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ
Ancient of
ชิ้นนี้นะจ๊ะ
Ancient of Days
อืม
The correct translation is
อืม
with the tanks.
เบิ่งเนาะจ้ะ
Since when
อืม
God transportable, and why does he need tanks? Could be found so that he could
ทอดมันปลาแซลมอนกระเซ็ตแล้วเด้อจ้ะเด้อ พี่แบมเฮ็ดแกงเขียวหวานใส่หน่อไม้ให้ฝรั่งเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยสิมาเบิ่ง
According to the Book of
แกแคนดูวีสอะ
when the Israelites
Der er fiskefrikadeller.
นายบ้าดูบ้าเพชรล่ะ
around eleven hundred
อ่ะพ่อใหญ่ลาเดี๋ยวเราสิอันนี้ให้เบิ่ง
the Ark of the Covenant to
โอ้
But God had not
มันก็สิบ่เด้งดึงดอกจ้าเพราะว่ามันเป็นปลาแซลมอนเนาะ ป้าติดตามมามาเบิ่งพี่แบม
Angered by their presumption the Ark as a weapon.